โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติจามินาสังสิโมภมจมหาเทวาสัพเพ
ยกาปรยันติ โอมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
นะโมพุท
พุทธายะ
ลาภผลคุณทวีมั่งมีสีสุขโชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมานะชาลีติพุทโธธัมโมสังโฆ รวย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 สัมปติฉามินาสังสิโมภมจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติภมจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ
มหา
ภวันตุเม
มิเตพหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
วิระท
โยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือ
นะโมพุทธายะลาภผลพุทธวีมั่งมีสีสุขโชคดีตลอดกาลเงินทองไหลมานะชาลีติพุทโธธัมโมสังโฆ รวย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 สัมปติฉามินาสังสิโมบมจมหาเทวาสัพเพ
ยคาปรายันติโอมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาโภภวันตุเม มิเตพหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
วิระ
ทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโห
สัมปติฉามิเพ่งเพ่ง
ปาปาหาหารือรือ
นะโมพุทธายะลาภผลพุทธวีมั่งมีสีสุขโชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมานะชาลิติพุทโธธัมโม